สบายดีพ่อแม่พี่น้องสุขูสุขคนมืณีพ่อพ่อกันอีกแล้วทุกคนกับบรรยากาศท้งไร่ท้องนาคือเก่ากลับมามือนี้มากกบเมนูต่ำกุ้งทุกคนใส่กระปุกมามาแชร์เช็ดแล้กันมาทุกคนมาพ่อซื้อไม้กลองเมื่อมามาเข้ามาเข้ามามาในมากะเฮาเด้งมาๆเพือเขากะเฮาทำกินกับข้าวมือนี้กินข้าวเที่ยงแบก้อยกับลิตาแค่นี้หลาย ตามกุ้งฮะมได้แล้มัไอ้กล่องมาล้างมันขู่ก็ตถอยๆมาแล้วนะยังเข้ามายังเข้ามาอย่ายานกลองเลย่อีวันให้จะได้กุ้งเสตอนนี้แห่งจะได้นาแล้วปะอานนี่ฮะ นวันยากเลยกองเหาอเอบงมาเเอาบ,บ่วงกังนียยด้หยเมอันมากรอบมันผัดกินมีสุภาพคออยุททั้วาวุงอะไรกินเอามือกินเราไ่ต้องอันต้องสุภาุบีมือเาดีเท่าไห่เว้ยนม่เป็กินไปบ้างหยอเล่ากะเดี๋ยวกไ,กไม้ลายไก่ไม่ได้เห็นไม้กองเด่น พ่ S <s <ans> <c oughs> อไปซื้อมือแล้วไม่ตังกองก <c oughs> องแขกจีนา่าคือเห็นทักแต่จีนา่าใช่ปะกระปุนดิตายยังไรกองทางนี้วันเอ้ยท่นได่ไงทนได้กว่ายนน็ยนดิบดิบเตะมันคือมุดค่ะ นมาอวมันม่เห็นก็้ยู่่เธอลูกม่เห็นเธอไปบ่อนยูวันน่กพี่เล่วันลุกมึงมาปอนกันนี่คอันมันไปลเลยนมากระยูยมีกงเลยละมันจะไปตอนกุ้งเอามาลูกหกเดหกเด้อวบนกูยังจกัามึงกินมิตรนั้นนั้นรู้หมาเอเพ้อน้องคิดในวันมึงห้มันไม่เห็นสวยเลย้เพ้อ เป็นเหยอหรือชนเ่อนงไหไอ้นี่ชาวบ้านมีอะไรดั่งมายายามตายบ้านห้องฮะโรยจนในตายได้โรยไม่ได้คนเบิ่งเพิ่มแล้วบ่สองคนคลิปเหร Ba bị phượp luôn Mẹ có chứa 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 อย่างหา้นหาอิคนมาเงา่ยาวเดี๋ยวจะจ้างมั้ยหาตู้หันเสียนไปแล้วอยากกินน้ำเด้งจ้างหาไล่ชดนี่ก็มีพอได้เงินทุกประจงได้กินแล้วว่างเงินอดทุก่างมุกหุจักแล้วเพค่อยยาวลงนี้องพีเห็นจ้ะนะเดี๋ยวมาดังลูกนี่นะนี่นะอชด สบายดีสน่ะารับผมเขาปวดไรมไกินแล้วมีแต่กินไ่มีเราต้องว่าล่าเนี่ยกินกุ้งจีน่าจีน่าใหครขาเน้อด้วนด้วนมันกินปกติใีรเขาไมนมีชนะเขาเนาะคุณ้องไร่ชดคุณน้องพนญาลูกกินทัก ไปลกุกไปลงอะไรเป็นน้อยไปรู้ไหมไปลูกแม่ไร่ชดก่อนไหม <c oughs> ไปลูกแม่ไร่ชดกันเด <c oughs> ้ง <c oughs> อ,อ,อีลูกทอร์พีเอ้อย <c oughs> โอ้เป็นน้อยนะเบิ้งเป็นน้อยไปล <c oughs> ูกว่าจะเบิ้งจ้ะท่านกูมีผ้ากูมีผ้าไหมได้จ้ะ บอกให้จงให,ห้ิึมกุ้งไม่จงครับอ้าแมืออมาไม่ยิบแมวมาละแม่กลุงมนะคอปุกยงเสนแขงยัดเทียเขายังสาม,มารถ ขัุนยังไม่ต่ำที่คืมาถึงได้ถึงได้สงมาอยในลูกปูนมาตอนเาช่ไหมอเคาเนี่ยไา เนาะจิบไม่กน่ะือเพิ่งมาให้กกระแด้ครแบกระด้ดีดสูฮะกูกระมองให้กินไปแด้ทั่นคกระด้ชมแต่มันเป็นของแโอ้ดึงเท่าไหร่ป่ตอดเลยแต่จะจ้องม เอลูเอลูล่าเมือนมันมานมันเพื่เมเกมอะไรกันนี่ขึ้นไปมานำ้ำไปเก็บมาหามไปไปเก็บมาหามไปลูกโอ้ไปป้อนเป็นน้อยไปอย่าไปเอ็ดตากตล้องเลย บงเพชรตาลูกตเราดู เห็นคนเห็นแต่มือนนำกระดองล้วตองเด้ออะนลกม้องมันสุธีนั่นเห็นตสิกลินตะนกลมพัดแห่งเลยจะไปชุนได้อันจิ้น

เออตเี่งวันลาเย่าเฮ๋อถ้าพ่อจะเอ็ดทริปต่อไปกะเฮือกลังนเจอคนไลค์กดแชร์ฝากติดตามกระว่าเพ้เขาก็ได้เห็นล้วยไหลำโพงนะซื้อคนใช่คนกระว่าซื้อกุ้งเาื่อกินอี่ดจังไรชุดถ้ากินโลก่ะ ไอพีแบบก้อยขึ้นรัยค่ะมีคนดักเขาก็มีก็ดังครับเป็ะตลกองเี่ยมาเยังงเขาอีกมันำไปได้ที่ไหมมัน่ย่ำมนต่ำต่ำเองเพ็ดเอง คอการพูดเป็นภบบาไทล ใช้เป็ดไปรึป่าว F4 ตลอดการเิงอยู่บ้านนี่ F4 ตลอดการจอยก่นอ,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 อนข้างหลายเน้ำเพียเื่อฉลองเพื่อเดี๋เขา ต,ต,ตีเพื่อนฮะตีงตีงแลมตีแเพิ่งขึ้นมาขนมตามเชื่อตีไเลยแ้งคักแล้วแไออ,อ,ก,อกอแห,หน,นอด้าต,อตามเตยกุ อย่าเพิ่อไล่ไอ้นแล้วกลัไปนั่งหยู่กอดไม้เดินไปจับกองเขาเนาะถ่ายไเลยพอนสิได้เวลาไปจับกองเขาอีกหนึ่งเอไปจับกองแม่เขา

เจ็บคนณแม่เบอย่างงี้เจ็บเจ็บเจ็บีนาีนาเ้อไม่ทิ้เป็นยีนาเธอไม่ทิ้งเลนยีนา

对对、嗯